สวัสดีค่ะทุกคน ไม่มีอะไรเลย วันนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ คือวันหยุด ของการทำงานของเราเองอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรเลย รู้สึกว่า ช่อง ไม่มีคลิปลง แล้วก็รู้สึกอยากพูดในเรื่องของ เรื่องพ่อพอใจ เรื่องพอใจ เรื่องปกติเคยอยู่กับพอใจอะไรเงี้ย คือมีคนถามเยอะมากอะไรเงี้ย แต่เราก็ตอบไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้อะไรเงี้ย บางคนก็ไม่กล้าถาม ก็สัมผัสได้ว่าบางคนก็ไม่กล้าถามอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอยากจะมาเล่าด้วย แล้วก็อีกใจหนึ่งก็คิดว่าอยากจะกลับมาทำเดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บนึง โอเค อยากจะกลับมาทำช่องเนี่ยแหละ ประเด็นที่มันหายไปคือมันไม่รู้จะทำอะไรเว้ย แล้วแบบ งานประจำมันก็มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันหลายอย่าง น้องก็ไม่ตัดคลิปให้อะไรอย่างงี้ ด้วย แล้วก็แบบ เอาตรงๆเลยตอนนี้คือหมด passion ในการใช้ชีวิตมากอะจริง พอชีวิตนี้ไม่มีพอใจอะไม่ใช่ชีวิตนี้ไม่มีพอใจ พอไม่ได้อยู่กับพอใจแล้ว แล้วมันแบบ มันไม่มีกิจวัตรประจำวัน มันมีใช่ป่ะ แต่ว่า มันมีแค่4วันอะไรเงี้ย แล้วปกติที่เราเคยอยู่กับพอใจอะไรเงี้ย คือพอเรามีลูกอะ พอเรามีพอใจอะ พอใจแบบคือทุกอย่างของชีวิตเลยอะ แล้วมันเป็นการตัดสินใจของเราเองด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยทำอะไรไม่ได้อะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่อะไรเงี้ย ก็ วันนี้ก็มาแต่งหน้าไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเล่าให้ฟัง เรื่อง วันนี้มาเรื่องอะไรดี เรื่อง ทำไมถึงแยกกันอยู่ กับพอใจ ทำไมไม่ไปอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนั้นอะ คือทุกคนชอบแบบถาม บางคนก็ไม่กล้าถามอะไรเงี้ย ก็แบบ มาทำคลิปไปเลยจบ แล้วก็อยากกลับมาทำช่องด้วย แบบว่าถ้าใครมีคอนเทนต์หรืออะไรนำเสนออะ แบบว่าช่วยคอมเมนต์ช่วยบอกกันหน่อยได้ไหม คือไม่รู้จะทำอะไรอะ มันกลัวทำแล้วไม่มีคนดูด้วยหนึ่งอะไรเงี้ย หลักๆ แต่จริงๆอะที่ตั้งใจเปิดช่องเนี้ย คือ หยดใส่หน้าละ คือ ต้องการ เก็บ คลิปพอใจ แต่ทีเนี้ยน้องมันไม่ตัดให้อ่ะ ก็ต้องตัดเองที่คิดอะนะ น้องมันไม่ตัดให้ก็ต้องตัดเอง ก็เลยขี้เกียจมันไม่ได้ขี้เกียจหรอกมันเวลามันไม่โอเคอ่ะ แล้วก็ทำหลายอย่างเท่าที่เห็นอะไรเงี้ย แต่ก็คิดว่าจะตั้งใจกลับมา อัพคลิปแบบอย่างน้อย อาทิตย์ละคลิปอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้จะอัพอะไรเข้าใจปะ พอไม่มีคนช่วยตัดเองโทรศัพท์ก็เต็มอะไรเงี้ยตัดในคอมคอมก็ไม่ควรตัดอะไรเงี้ยคอมมันไม่แรงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็มาเริ่มเลย เหตุผลที่มีนกับพอใจแยกกันก็เพราะว่าเป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหามันเป็นปัญหาทางครอบครัวของเราเองอะไรเงี้ย ของเราเองก็คือมีนพ่อพอใจแล้วก็พอใจอะไรเงี้ยพอใจไม่เกี่ยวดิมันอยู่ที่มีนกับพ่อของเขาอะไรเงี้ยก็คือพี่หนิงขอแทนว่าพี่หนิงเลยนะคะก็คือตอนแรกอะมีนก็อยู่บ้านพี่หนิงใช่ไหมแต่ทีนี้บ้านพี่หนิงเขาก็ ขอไม่เล่าดีกว่า <laughs> ก็คือมีเหตุที่ว่า ควรจะย้ายออกมาเป็นครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ ก็คุยกับพี่หนิงแล้วพี่หนิงก็คือไม่สะดวก คือเราไม่สะดวกที่จะอยู่ด้วยกันคือ เขาไม่สามารถไปอยู่บ้านเราที่ลาดลีหรือที่เหนือได้อะไรเงี้ย เราก็ไม่สะดวกที่จะไปอยู่กับเขาที่ใต้ได้เพราะว่าแบบเราก็มีเราคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็มีเขาคนเดียวเหมือนกันคือ ครอบครัวของตัวเองก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลด้วยอะไรประมาณนั้นอะ ก็เลยคุยกันเรื่องลูกอะไรเงี้ยคือตอนแรกอะ จะให้พอใจมาอยู่กับมีนนั่นแหละแต่ทีนี้ จะไปซื้อบ้านเลยอะไรเงี้ยก็คือตอนนั้นไม่พร้อม เพราะว่ามีหนี้เยอะมาก ก็คือยังไม่พร้อมก็เลยตอนนี้มีนก็เช่าคอนโดอยู่นะคะ ก็วางแผนกับพี่หนิงว่า ให้อยู่กับ ที่บ้านเขาไปก่อนที่ใต้อะไรเงี้ยก็พอใจก็อยู่กับพี่หนิงด้วยนะ แล้วก็ พอมีนเก็บเงิน ทำเรื่องซื้อบ้านอะไรเงี้ยเรียบร้อย ก็จะเอาพอใจกลับมา ตอนนี้มีนก็ลังเลมากเลยว่าจะไปอยู่ไหนดี ด้วยเรื่องงานด้วยเรื่อง งานด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไม่แน่ใจอ่ะใจนึงก็อยากอยู่ ลาดลีบ้านเกิดของเราใช่ไหม อีกใจนึงก็อยากไปอยู่ใกล้ๆพ่อที่เล็งไว้ก็คือเชียงใหม่ ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าเป็นบ้าอยู่เหมือนกันเรื่องแบบ อะไรอะ ที่ดูข่าวที่คลิปที่อะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวน้ำท่วมโลกอะไรอย่างเงี้ยเพ้อเจ้อมากนะ แต่ก็แบบมันเป็นอนาคตอะเราจะซื้อบ้านทั้งที่เราอยู่นานๆใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่าที่เราสบายใจอะต้องเป็นที่ที่เราสบายใจแล้วพอใจก็โตขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องคิดถึงพอใจเป็นหลักอะไรเงี้ย ก็เลย สาเหตุหลักๆก็คือ ต้องย้ายออกจากบ้านหลังนั้นนั่นแหละ หลังนั้นที่เคยมีคลิปเก่าๆอะไรเงี้ย แล้วก็เลย ที่ไม่ให้พอใจอยู่กับมีนเพราะว่าห้องมันแคบใช่ไหมอยู่คอนโดถามว่าบางคนถามว่าทำไมไม่เอามาอยู่กับบ้านพ่อแม่เราเราก็ไม่สะดวกเหมือนกัน บ้านพ่อแม่เราก็ไม่สะดวกเหมือนกัน พ่อแม่มีนก็ อันนี้นะเขาก็แยกกันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยมีนก็เลยแบบ ไม่เห็นว่ามันจะแบบ ผิดปกติอะไรอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คุยกันประมาณว่า มีนกับพี่หนิงก็คุยกันประมาณว่าแบบ โอเค ลูกไปอยู่กับเธอก่อน เพราะว่าเธอก็อยู่กับลูกอะไรเงี้ยเขาก็ไปช่วยที่บ้านของเขาด้วยอะไรเงี้ย ในเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนก็คือทุกคนก็คืองง ใช่ไหม <laughs> เป็น feel เหมือนดาราเป็น feel เหมือนแบบเป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูกอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกันเราก็ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาเขาก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของเราแต่เราก็รักลูกเหมือนกันแล้วเราก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเหมือนเดิม แบบนี้ก็คือเป็นห่วงกันอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ใช่สถานะ อาจจะมีแค่สถานะพ่อกับแม่พอใจอะไรเงี้ยมีนก็พูดได้ไม่เต็มปากอะ เพราะว่าก็งงอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เอาแบบว่าเราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกันอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงอะ คุยกันได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องลูกอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้เลยก็เลยแบบมีนก็เลยคิดถึงพอใจเพิ่งมารู้ว่าโอ้ยชีวิตที่ไม่มีพอใจมันใช้ยากอยู่นะตั้งแต่มีลูกแล้วพอไม่ได้อยู่กับลูกอ่ะ ไม่มีวันไหนเลยที่มีนไม่คิดถึงพอใจเว้ย จริงๆ แรกๆร้องไห้หนักมากอะทุกวันนี้ก็มีร้องบ้างแต่ก็แบบว่า คิดว่าเราตั้งใจ ตั้งใจแล้วเอาลูกกลับมาอะไรเงี้ย คือการเลี้ยงลูกการอะไรเงี้ย เรา เขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ก้าวก่ายการเลี้ยงของใครแต่เนี้ยมันเป็นลูกของเราไงแต่ว่า มันก็ขัดใจอะ มันขัดใจมันเครียดเวลาโทรไปหรือ เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกตัวเองมันก็เครียดอะคือเราเลี้ยงอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีความเข้าใจผิดแบบว่า คือคนเป็นแม่อะ คืออยู่กับลูกตั้งแต่เกิดอะ2 ปีอะ มินเพิ่งมาแยกกับพอใจวันที่25 พฤศจิกา 2564 ซึ่ง เนี่ยอีก2 เดือนก็ครบปีหนึ่งแหละที่มีนแยกกับพอใจ แบบอยากพูดเต็มปากเลยว่ามันเป็นความการตัดสินใจที่แบบ คิดผิดก็ว่าได้อะไรเงี้ย คือมีนแบบ อยู่แบบ วันๆอ่ะมันไม่เคยสบายใจอ่ะแบบเฮ้ยลูกเราจะทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย จะร้องไห้ <coughs> มันได้แต่ยอมรับการตัดสินใจของตัวเองอะนึกออกปะ เอากลับมาตอนนี้ทันไหมทันแต่พ่อเขาไม่ยอมอะไรเงี้ย เขาก็ยื่นข้อเสนอให้มีแค่อย่างเดียวว่าต้องมีบ้านเท่านั้น เขาไม่ให้ลูกของเขาอยู่คอนโดอะไรเงี้ยนะ เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราตกลงเรารับปากเขาตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ย แต่เขาก็ให้ข้อเสนอนะว่า ปิดเทอมมาอยู่กับมีนแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมกลับไปเรียนเตรียมอนุบาลแล้วพอเข้าอนุบาล1ค่อยคุยกันอีกที คือเขาก็รักลูกเขาก็มีมุมมองของเขานึกออกปะ เราก็ถามว่าเราเข้าใจไหมเราก็เข้าใจแหละ เขาก็ดูเข้าใจเราอ่ะ มันมีนไม่โทษใครเลยนะเรื่องเนี้ยมีนโทษการตัดสินใจของมีนเองตั้งแต่แรก มันไม่อยากโทษใครอะโทษไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรถูกปะ ก็แค่นั้นแหละ ก็เลย ช่วงนี้ว่างก็เลยได้มาอัดคลิปแล้วก็ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรเห็นแต่ว่ามีคนถามเรื่องนี้คือบางคนก็ไม่กล้าถามบางคนก็ถามอ้อมๆคือมีเข้าใจนะเว้ยแล้วมีก็อยากพูดอะไรเงี้ยอยากพูดให้ทุกคนเข้าใจแต่ว่า บางอย่างเราก็ไม่ควรพูดอะไรเงี้ยคือจริงๆเรื่องนี้มันมีดีเทลเยอะมากเลยนะแต่อยากให้ทุกคนรู้แค่นี้ก็พออะไรเงี้ย เฮ้ย ก็ตามนั้น แล้วก็รู้สึกดีมากที่ทุกคนชอบพอใจรักพอใจเอ็นดูพอใจ เราก็ จะพยายาม ทำคลิปมาบ่อยๆ ก็ทุกคนก็ช่วยมาดูด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ผ่านเงื่อนไขเลย อยากทำช่อง YouTube อยากทำอะไรเงี้ย อยากทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการหารายได้เสริมอะไรเงี้ย มีนจะได้แบบเอาหัวใจกลับมาไวๆ ก็เป็นอะไรประมาณนั้น บางคนก็แบบงง มีนวันๆทำอะไรอะไรเงี้ย วันๆก็ไม่ทำอะไรทำงาน <laughs> ทำงานประจำ ทำทุกวัน แต่ว่างานแค่ว่าไม่ได้เข้าออฟฟิศ นึกออกปะ คนก็นึกว่าเราแบบอยู่บ้านว่างๆ ไม่ทำอะไรอะไรเงี้ย จริงๆนะโดนเยอะมากเลยนะ มันจะทำอะไร ใช้เงินยังไง ไม่มีใครรู้หรอกจริงๆเรื่องพวกเนี้ย มันไม่มีใครรู้ มันมีแค่คนใกล้ตัวเท่านั้นที่รู้อะไรเงี้ย แต่มินไม่ถือสาคนนะ แต่ก่อนอะมินเครียดมากเลย เอามาคิดว่าแบบทำไมเขามองเราแบบนั้น ทำไมเขาตั้งคำถามกับเราแบบนี้อะไรเงี้ย เป็นคนเครียด เป็นคนแบบคิดมากอะ แต่ว่า ก็ตั้งแต่มีพอใจอะ ก็ พอใจทำให้มีนเปลี่ยนเลยนะ ทุกคนรู้ไหมว่า เขินจัง มีนเคยเป็นไบโพล่าด้วย มียา มีหมอ มีแบบ หาหมออะไรเงี้ย แต่พอใจอะพอใจคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลย แล้วตอนนี้มันไม่มีพอใจ มันเหมือนไม่มี เหมือนคนแบบไม่มีเป้าหมายในชีวิตอะ จริงๆนะ แล้วพอมีลูกมีอะไรเงี้ย เราเอาทุกอย่าง คือพอใจเป็นทุกอย่างในชีวิตเราเลยนะเว้ย แล้วมีเป็นคนที่อ่อนไหวกับคำพูดคนมากๆ คือหลายคนเห็นมีนอารมณ์ดี เห็นมีนแบบว่ามองโลกในแง่บวก เอาจริงๆเราก็แสดงออกแค่แบบสิ่งที่ เราอยากให้ทุกคนเห็นน่ะ นึกออกปะ เราเชื่อนะว่า มีหลายคนก็เป็นแบบเรา คือลึกๆอะ แม่งคนเราอะผ่านเรื่องอะไรมาตั้งเยอะแยะอะ ไม่มีใครรู้หรอก มีแต่ตัวเราแหละที่รู้ แล้วก็เรื่องความรู้สึกอะ มันพูดยาก ยิ่งคนที่แบบชอบตัดสินคนอะไรเงี้ย มันโดนทำร้ายอะ คนที่โดนอะ มันรู้สึกหมดอะ จริงๆ แต่มันแสดงออกก็อย่างที่ทุกคนเลือกที่แสดงออกมาให้เห็นอะไรเงี้ย มีนก็เลือกแสดงออกมาให้ทุกคนเห็นแค่สิ่งที่มีนอยากจะแสดงออก คือมันเป็นความสบายใจของแต่ละคนอะ จริง ตอนแรกอะมีเครียดเลยนะ มีคิดอยู่ตั้งนานว่าจะถ่ายคลิปเล่าเรื่องพวกนี้ดีไหม นึกออกปะ ในใจมันก็ยังติดบางอย่างที่แบบ เราควรพูดหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอพูดแล้วรู้แล้วว่ามันจะต้องมีอะไรกลับมา แต่เราคิดว่าเราจะอยู่กับความเป็นจริงอะ นึกออกปะ แล้วก็อยากให้แบบ เราจะอยู่กับความเป็นจริงแล้วอยากให้ทุกคนรู้ว่าอ๋อความจริงมันเป็นอย่างนี้นะนึกออกปะ แล้วก็แบบ คือเราอะเป็นคนพูดตรงหมดเลย พูดตรงหมดเลยแล้วแบบเวลามีคนมาถามอะ คือเราก็อยากเล่าอยากบอกอะแต่ว่าแบบเราไม่รู้อะเราทำตัวไม่ถูกอะ จริงๆนะ แล้วก็คิดว่าแบบ ถ้าทำคลิปนี้นะต้องมีปัญหาแน่เลยต้องนู่นนี่นั่นแน่เลยแต่ก็คิดว่า ก็ความจริงมันเป็นแบบนี้อะทุกคนก็ คือมันไม่ควรที่จะแบบ ไม่ใช่นะอะไรเงี้ยมัน อธิบายไม่ถูกอะนึกออกไหม เรารู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าบางคนเขายังไม่รู้อะไรเงี้ย <sighs> พูดยากจังเลยอะ ก็ไม่มีอะไรอะ พูดยากจังเลยไม่มีอะไรก็คือ มันแฮปปี้นะอย่างน้อยมันก็สบายใจกว่าแต่ก่อนอะไรเงี้ย อย่างแต่ก่อนมีนไม่สบายใจนะมีนอยู่กับความงงอยู่กับแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้กับชีวิตทั้งๆที่มีลูกแล้วอะไรเงี้ยแทนที่จะทุกอย่างมันจะอยู่กับลูกอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมีนก็ปรับจุดโฟกัสถูกคือทำทุกอย่างเพื่อเอาพอใจกลับมาอันนี้คือโกของมีน คือเป้าหมาย ตอนนี้ ชีวิตที่ไม่มีพอใจแม่ง โคตรว่างเปล่าเลยทุกคน ชีวิตทุกคนมีค่าแต่พอมีลูกอะคุณค่าทุกอย่างไปตกอยู่กับลูกหมดเลยนะ ใช่ไหม มีนรู้ว่าแม่หลายๆคนอะก็เป็น เข้าใจโลกมากขึ้นในแบบหลายๆอย่างอะ ก็ไม่มีอะไรวันหลังมันเป็นเหมือนดราม่าแต่มันไม่ได้ดราม่ามันคือแบบความเป็นจริงอะนึกออกปะ มันเป็นเหมือนเรื่องดราม่าแต่มีนไม่ได้ดราม่าเพราะว่าผ่านจุดนั้นมาแล้วอะ แล้วตอนนี้ก็คือ ฉันอยากอัดคลิป ฉันอยากบอกว่าอ๋อเรื่องของฉันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใครอยากถามถามได้เลยฉันเต็มใจตอบอะไรเงี้ย บางคนก็แบบยังเก็บความสงสัยอะไรเงี้ยบางคนก็เอาไปคิดกันเองอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าคิดว่าคลิปนี้อาจจะทำให้หลายๆคนอาจจะเข้าใจมากขึ้นมั้งนะ ถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ในเมนต์ไว้ใน ช่อง YouTube นี้ก็ได้นะคะ อยากให้มาเมนใน YouTube มากเลยไม่อยากให้ไปเมนในพวกในเฟซในอะไรเงี้ยเพราะว่า อยากดันช่อง YouTube อะ ให้มันแบบว่าผ่านเงื่อนไขจะได้อัพคลิปมาเรื่อยๆก็เป็น อีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่า มีงานเข้ามามีอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ มีนตั้งใจทำมากเลยนะเว้ยแต่มีนดิวกับน้องมีนอะคนที่ตัดคลิปให้อะ มันชอบไม่ว่างแล้วมันชอบเทแต่ก่อนมีนทำคลิปเยอะมากเลยแบบอัดเก็บไว้อัดเก็บไว้แล้วก็ส่งให้น้องน้องก็แบบ น้องไม่สนใจอะมีนก็นอยน้องตัวเองอยู่เหมือนกัน <laughs> ไอเม้งอะไอเม้งนั่นแหละ ก็เลยคิดว่าคงต้องทำเองอะไรเอง ตามนั้นแหละ สำหรับใครที่มีงานนะคะมีนก็ว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสไม่ว่าง แต่ถ้าเงินเยอะอะไรเงี้ยก็คุยกันอีกที อาจจะแบบลางานอะไรเงี้ยนะ <laughs> แล้วก็ อะไรอ่ะตอนนี้มีนอ๋อแล้วก็เรื่องร้าน มีนปิดเพราะว่าตอนนี้สัญญาคอนโดจะหมด เดือนพฤศจิกาก็คือมีนแยกกับพอใจเดือนพฤศจิกาแล้วมีนก็ย้ายออกมาเลย ย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นเลยแล้ว มันก็จะครบปีแล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันก็ครบปีพอดี ก็เลยปิดร้านพอใจไว้ก่อนตั้งแต่ที่ไปรับพอใจมาวันไหนอะ เดือนที่แล้วที่ทุกคนเห็นในสตอรี่ที่ใส่ชุดคู่กับพอใจอะ ก็ปิดร้านตั้งแต่วันนั้นเพราะว่าหนึ่งมีคุณพี่เรื่องผงชูรสด้วยอะไรเงี้ยเอกสารแล้วก็ เรื่องที่อยู่เราจะย้ายก็เลยกำลังลังเลอยู่ว่าตอนนี้จะไปอยู่ไหนดีระหว่างบ้านโป่งกับยังอยู่กรุงเทพเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเรื่องงานถ้ามันไม่มีอะไรเข้ามาอีกอะไรเงี้ยก็คิดว่าจะไปอยู่บ้านโป่งดีกว่าสบายใจกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็ ไม่รู้ว่าได้อยู่แบบอย่างน้อยก็ใกล้บ้านแม่เราอะไรเงี้ย เพราะว่าเราทำงานเราก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเราทำงานอยู่บ้านอยู่แล้วอะนึกออกปะ ทำอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเนี่ย ถ้าอยู่บ้านโป่งหรืออะไรเงี้ยก็คิดว่าจะทำคลิปเนี่ยแหละ ออกมาเรื่อยๆออกมาบ่อยๆอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยคนดูก็ช่วยดูหน่อยนะคะจะได้ผ่านเงื่อนไขนะคะแล้วแบบมีอะไรเสนอหรือติชมเนี่ยมีน้อมรับเลยนะทุกอย่างเลยจริงๆ อยากให้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากถามอะไรเป็นถามตอบหรือตั้งคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ย ช่วยกันมินจะได้เอาพอใจกลับมาไวๆ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะคิดว่าคงพูดคิดว่า มันไม่มีสคริปต์อะเราไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้อะไรไว้เลย เอาเป็นว่าถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะก็พิมพ์ทิ้งไว้เลยในคอมเมนต์นะแล้ววินก็จะมาตอบเป็นคลิปแบบนี้แหละจะได้มีคลิปทำ แล้วก็แบบอยากให้ทำคลิปอะไรก็ ช่วยเสนอกันมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวแต่งหน้าไปเรื่อยๆก่อนเนาะดีไหมแต่งหน้าไปเรื่อยๆก่อนแต่งหน้าให้เสร็จก่อน กะจะแบบแต่งหน้าไปด้วยคุยด้วยถามว่าแต่งหน้าไปไหนอ๋อก็ไม่มีอะไรทำอยู่ดีก็คิดว่าจะไปออน VJ เพราะว่าเก็บชั่วโมงยังไม่ครบ หลายคนไม่หลายคนอ่ะหลายคนก็รู้นะว่ามีนก็ทำ VJ อยู่นะคะอยู่ในแอปที่บอก <laughs> ไม่อยากบอกชื่อแอปอะ เราไม่ได้ตังค์ <laughs> แต่ก็ไปตามได้นะคะหลายๆคนก็รู้เพราะว่าเราจะบอกชื่อแอปในสตอรี่มีนเป็นคนชอบอัพสตอรี่มากเลยนะ หลาย ทุกคนไปตามไป โดยเฉพาะสตอรี่ IG นะ เดี๋ยวตอนท้ายจะขึ้น IG ไว้ให้ <laughs> ไปเล่นตอบคำถามไปอะไรอย่างเงี้ยในสตอรี่ได้นะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะจริงนึกไม่ออกไม่มีสคริปต์ไม่ได้อะไรเลย อยากบอกว่าสนับสนุนกันหน่อย อยากเอาพอใจกลับมาไวๆอ๋อแล้วก็ดูดวงยังดูอยู่นะคะถ้าอยากได้คลิปดูดวงหรือมีคำถามเกี่ยวกับแบบเปิดไพ่หรือตั้งหัวข้อเปิดไพ่อะไรเงี้ยพิมพ์มาได้นะได้ทุกอย่างเลยจริงๆ ก็จะทำเพราะว่าไม่อยากทำคลิปอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร นึกออกปะ คลิปนี้เหมือนฟีลแบบ ความในใจของฉันอะไรเงี้ย <laughs> งงนะ แต่ก็สบายใจนะ มีนสบายใจขึ้นอะรู้สึกว่าได้พูดอะไร ที่แบบ ที่เก็บเอาไว้อะ ได้พูดอะไรที่เก็บเอาไว้อยู่ เขียนตาอะไรอะเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นนะ ไม่ต้องถามเรื่องอะไรเงี้ย นึกออกปะ อยากเขียนแบบนี้ อยากทำแบบนี้อะไรเงี้ย <laughs> อย่ามาว่ากันนะ อย่ามาว่ากันนะ เขียนก็ไม่เท่ากัน เหมือนปะ ไม่เหมือนกันเนาะ คิดว่า ไม่ได้สาระอะไรเลยในคลิปนี้ แต่ว่า อยากทำคลิปที่มีสาระอยู่เหมือนกัน แบบว่ามาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย เรื่องที่เรารู้บางคนก็อาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ย ในหมายถึงเรื่องที่มีสาระอะ เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวเอาผมลง จบคลิปเลย ไม่ได้ทาแก้มเพราะว่าไม่ได้หยิบมาขี้เกียจ ลืม จบละคลิปนี้ หลักๆแล้วฝากกดติดตาม คนที่ยังไม่รู้จักกันที่แบบบังเอิญมาเจอคลิปนี้ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ สำหรับเรื่องดูดวงเรื่องไพ่เรื่องเปิดไพ่อะไรเงี้ย ถ้ายังอยากให้ทำต่อก็เม้นต์มาให้หน่อย ว่าทำต่อหัวข้อนั้นหัวข้อนี้อะไรเงี้ย แบบ อยากได้กำลังใจ มันเหมือนเหงาอะแต่ก็เหงาจริงๆอะ <laughs> ปกติมันทำนั่นทำนี่อะแต่วันนี้ว่างพอดี แล้วก็รู้สึกว่า จะทำอยู่นานแล้วไม่ได้ทำสักที YouTube อะไรเงี้ย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้มีด้วย มีแต่ถ่าย มีแต่อัพวิดีโอแบบว่าการต่อสู้ ไม่ใช่การต่อสู้ดิ การแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คือจริงๆอะที่เปิดช่องนี้มา คืออยากเก็บทุกอย่าง วิดีโออะไรเงี้ย เกี่ยวกับพอใจ แล้วก็กับไลฟ์สไตล์ตัวเองอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากเจอ อยากเห็นคลิปเก่าๆของพอใจอะไรเงี้ย มีนก็จะเอามาลงนะคะ ถ้าทุกคนแบบว่าอยากเห็น เพราะว่ามีนก็เก็บไว้ มีนไม่เคยลบเลย คลิปพอใจ ตามนั้นแหละ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ